ขั้นต่อมานะคะจะเป็นการพับครั้งที่2จะพับเข้าไปโดยที่มุมของสังกะสีนะคะจะไม่แนบสนิทกับ แผ่นสังกะสีโดยเราจะมีช่องว่างให้ ไม่ให้มันสนิทกันเกิน
พับครั้งที่สอง